ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมหนึ่งในรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่มีสไตล์ฉลาด และอเนกประสงค์ที่สุดในตลาด Honda HR-V ปี 2025 Honda ขึ้นชื่อมาโดยตลอดในเรื่องขององค์การสร้างรถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างความใช้งานจริงกับนวัตกรรม และ HR-V รุ่นใหม่นี้ก็ไม่ต่างกันเลยรุ่นปี 2025 นี้สานต่อแนวคิดนั้นด้วยดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่น ฟีเจอร์ที่อัปเกรด ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น และห้องโดยสารที่ผสมผสานระหว่างความสบายกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับในเมืองหรือชอบออกทริปสุดสัปดาห์ HR-V ใหม่พร้อมจะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างง่ายดาย Honda HR-V ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ประสบความสำเร็จที่สุดของแบรนด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านความประหยัด ความน่าเชื่อถือและความยืดหยุ่นสำหรับปี 2025 Honda ได้ยกระดับทุกด้านทั้งรูปลักษณ์ที่หรูหรามากขึ้น วัสดุภายในที่พรีเมียมขึ้น และระบบเชื่อมต่อที่ชาญฉลาดกว่าเดิม มันไม่ได้เป็นแค่ SUV ที่ใช้งานได้จริงอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบยุคใหม่และวิศวกรรมอัจฉริยะ เหมาะสำหรับคนเมืองในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง เริ่มจากภายนอก HR-V ปี 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างโดดเด่น เส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวแบบคูเป้ให้ความรู้สึกสปอร์ตและทันสมัย ด้านหน้ามีเอกลักษณ์ด้วยกระจังหน้าแบบรังผึ้งขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED ดีไซน์คมและไฟกลางวันแบบ Daytime Running Light ที่เพิ่มความหรูหราเส้นสายเรียบเนียนตลอดตัวถังและซุ้มล้อที่ดูบึกบึนช่วยเพิ่มบุคลิกที่มั่นใจและสง่างาม ส่วนท้ายรถติดตั้งไฟท้าย LED แบบเต็มแนวพร้อมดีไซน์เรียบหรูทันสมัยทุกมุมของรถถูกออกแบบให้โดดเด่นและลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร HR-V ปี 2025 จะทำให้คุณประทับใจในความหรูหราและการใช้งานที่ลงตัว Honda ให้ความสำคัญกับความสบายและความสะดวกสบายของผู้โดยสารเป็นหลัก แผงคอนโซลถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสมบูรณ์แบบหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับ วัสดุภายในแบบสัมผัสนุ่มลายเย็บตะเข็บตัดสีและการตกแต่งที่หรูหราให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ยังคงความสดใสของคนรุ่นใหม่ แม้จะเป็นรถขนาดกระทัดรัดแต่ HR-V มีพื้นที่ภายในกว้างขวางและจัดสรรได้อย่างชาญฉลาด ด้วยระบบเบาะ Magic Seat อันเป็นเอกลักษณ์ของ Honda คุณสามารถพับเบาะหลังได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางของช้อปปิ้งหรืออุปกรณ์กีฬา HR-V ก็พร้อมรับมือทุกความต้องงบ เบาะนั่งคู่หน้าให้การรองรับที่สบายแม้ในการขับขี่ระยะไกล ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารทุกคน หลังคากระจกพาโนรามาช่วยเพิ่มความโปร่งโล่ง ส่วนระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยให้บรรยากาศในรถเย็นสบายตลอดเวลา ในด้านขุมพลัง Honda HR-V ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน ขึ้นอยู่กับแต่ละภูมิภาค รุ่นที่นิยมมากที่สุดคือเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร iVTEC จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริด e:HEV ที่ผสมผสานเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อมอบความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัด ระบบไฮบริดนี้ให้แรงบิดดีเยี่ยมในรอบต่ำทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่ายและประหยัดน้ำมันอย่างน่าประทับใจ ระบบกันสะเทือนและพวงมาลัยที่ปรับปรุงใหม่ทำให้ HR-V มีความนิ่มนุ่มและมั่นใจในทุกสภาพถนน ในด้านความปลอดภัย Honda HR-V ปี 2025 มาพร้อมชุดเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ล้ำสมัย ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบป้องกันการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและระบบอ่านป้ายจราจรนอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับจุดบอด ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังและกล้องมองรอบคัน 360 องศาเพื่อให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว Honda HR-V ปี 2025 คือ SUV ขนาดกระทัดรัดที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัย ห้องโดยสารที่หรูหราเครื่องยนต์ที่ประหยัดและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน มันเป็นรถที่เหมาะกับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่คนเมืองหรือครอบครัวขนาดเล็ก HR-V ใหม่พร้อมจะตอบสนองทุกความต้องการของชีวิตยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และคอนเทนต์ยานยนต์สุดน่าสนใจจากช่องของเรา